ดีขึ้นนะครับ เอานิ่งครับนิ่งครับนิ่งครับนิ่งไว้เลยครับนิ่งไม่ต้องหายใจเงียบไว้นิ่งนิ่งไว้เอาเริ่มได้ หาอะไรอยู่ ไปเลยนะครับ โอ้โหสเต็ปดีมากครับสเต็ปดีมากครับตั้งใจมาก ที่ดินเปล่าพร้อมหนี้สินครับ16 ล้านนะครับ เยอะไปครับไม่เอาสีแดง พวกนี้อันนี้มันดูข้างสีแดงหรือสีแดงสีเหลือง500 กว่าแล้วนะครับสถิติเมื่อกี้800นะครับ ครับโอ้ที่มองอยู่นี่ที่หมายปองอยู่ว่าพี่นี้เล่นเกมนี้ได้ยังออกอย่างแรงนะครับคือ หย่อนเลยนะครับเอาครับขอบคุณมากครับรถของรางวัลไปให้หมอเด็กครับหมอเด็ก เชิญนะครับเชิญด้านหลังนะครับตอนนี้เห็นแล้วนะครับเชิญในห้องส่งด้านหลังเลยครับนะครับ เชิญได้นะครับไม่ต้องอายนะครับ เดี๋ยวจะมีการ ไปเชิญด้านหลังเลยครับเชิญด้านหลังเลยนะครับอยู่ในกล้องเซนเซอร์เราเห็นนะครับเอามือมาโดนที่เพลนะครับเห็นไหมครับให้มาเต็มจอนั่นแหละครับ คะแนนหายไปเลยครับ ไม่ได้คะแนนขึ้นมาก่อนนะครับ ลงเลยครับลงเลยลงเลยนั่นเลยครับ บอลเราอยู่ไปไหนนะ ไปละไปละ ได้ทุกส่วนเลยครับได้ทุกส่วนนิ่งไว้ไม่ต้องหายใจเงียบไว้เงียบไว้ไม่ต้องพูด ไปต่อครับ นั่นแหละครับ เหมือนที่เราเคยเต้นที่งานมอเตอร์โชว์ครับ ตามสเต็ปนั้นเลยครับเดี๋ยวจะได้รางวัลขวัญใจนะครับขวัญใจนะครับ นั่นเลยครับนั่นเลยครับใช่เลยครับ มีอะไรจะพูดถึงแฟนคนปัจจุบันกับอนาคตแฟนมั้ง ไม่มีแฟนนะครับเคยประกาศแล้วครับชมพู่ยังไม่มีแฟนนะครับ ยังไม่มีแฟนนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับเจอกับเธอหลังไมค์ได้นะครับตอนนี้มอบของรางวัลก่อนนะครับตบมือให้ชมพู่เลยครับ ขอบคุณครับสำหรับเสียงตบมือนะครับเสียงตบมือดังสนิทเลยนะครับ ทุกคนนะครับมีสิทธิ์เล่นหมดเลยนะครับ ถึงไหมครับวันนี้ไม่ถึงนะครับเอา500ก่อนนะครับ รับปากไก่อันนี้เลยครับ ปากกาครับช่วยกันทำมาหากินบ้างครับ เชิญครับเชิญครับขอบครับ ให้ไปง่ายๆครับ อย่างที่บอกนะครับอย่างที่บอกว่าของเหล่านั้นครับพามาเยอะนะครับ10นะครับ10 รถ10 ล้อนะครับซ่อมไปแล้ว9นะครับ ยังมีอีกครับ ไปไม่ต้องปรับเครื่องนะครับ